สวัสดีครับวันนี้ก็จะแจ้งเตือนสภาพอากาศวันนี้54จังหวัดเตรียมรับมือฝนถล่มกรุงเทพปริมณฑล ภาคกลางตกหนัก 80% ขณะที่ภาคเหนือตก 70% นั่นเองครับกรมอุตุพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยตอนบนมีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกขอให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ วันนี้ก็คือภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22 ถึง 24 อุณหภูมิสูงสุด 29 ถึง 33 องศามาดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีสระบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศา ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าคะนองตกหนักหน่อย80%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสนั่นเองครับ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศสำหรับประจำวันนี้ เราก็ได้กล่าวไว้ข้างต้นหมดแล้วนะครับ ใครอยู่จังหวัดอะไรก็เตรียมรับความชุ่มฉ่ำในครั้งนี้กันอีกต่อไปก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ